อ่ะ วันนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ
วันนี้เรากำลังจัดของ เพื่อที่จะ เตรียมตัวไปบริจาคของบนดอยค่ะพรุ่งนี้แม่แจก ยังมีอีกเยอะ เหนื่อย
นี่มีโหนี่คนเดียวหมดเลยเหรอ
ไม่ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ร่วมกันบริจาคของบริจาคเงินด้วย แล้วก็เงินส่วนตัวตัวเองด้วยรวบรวมกันนะคะ ก็จะมีกางเกงยีนมีตุ๊กตา ของน้องนันด้วยแล้วก็ตุ๊กตาของเราซื้อมา มีขนม มีน้ำมีข้าวสารอาหารแห้ง มีรองเท้ามือสองจริงๆรองเท้ามือสองมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าเอามาไม่หมดรถมันขนไม่หมดนะคะวันนี้ก็เราจะพยายามอัดให้เต็มที่ค่ะ <laughs> เราจะอัดให้มันเต็มที่เลยนะลองดูว่าเราจะได้ขนาดไหนถ้าเกิดว่ารอบนี้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่
Okay.
นี่ก็ กินไปด้วย ขอของด้วย นี่คือตุ๊กตานะคะ ยังไม่หมดนะตุ๊กตาอยู่ฝั่งนี้อีก
Wow.
นี่อันนี้คือตุ๊กตาโอ้ นี่ตุ๊กตาแบบ100 กว่าตัว200 กว่าได้ ดูนะว่าขนไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นเราก็จะ เอาไปแจกรอบหน้าเพราะว่ารถเรามีแค่นี้นะคะ
Okay.
ขนให้หมดน่าจะแบบ8 คันรถ นี่คือทางทุรกันดาร เราจะฝ่าไปได้หรือเปล่า โอ้ย กล้องสั่นเลยจ้าโอ้ย แม้ว่าจะต้องเดินขึ้นเราก็จะเดินค่ะ อูไปเลยมั้ง โอ้ย โอ้โห
อะไรไอ้วะเนี่ย
ทางขนาดนี้ ส้มบอกว่า ไม่ได้เป็นห่วงรถนะเป็นห่วงว่ามดลูกจะพังหรือเปล่า
ให้กูได้ใช้มดลูกก่อน
อยากกินโดนัทขอเข้าแถวด้วยสักคนสิ <laughs> หิวแล้วหิวนมหวาน เออจะกินขออันละ เอาเนี่ยเอานี่
มือกับล้างละ
อุ้ย ไปต่อแถวมาไหม ไม่ต่อรัดคิว
สิทธิพิเศษ
พอแล้วเดี๋ยวเราไปแจกที่อื่น
Okay.
ขาลงไปเพราะเราต้องลงแล้วเดี๋ยวมันลงไม่ได้ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงนะคะกำลังจะกลับแล้วที่แรกว่าจะไปที่ข้างล่างอะค่ะมันจะมีหมู่บ้านเล็กๆอีกหลายๆหมู่บ้านแต่วันนี้ไม่ทันแล้วมัน5 โมงแล้วถ้าเกิดว่าเราลงดึกกว่านี้เย็นกว่านี้มันจะอันตรายไว้รอบหน้าเรามาบริจาคของอีกนะคะวันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจ ขึ้นมาแบบทรหด เลย แต่ว่าชาวบ้านก็ happy ending ค่ะ ได้ไข่ได้มาม่าได้ขนมได้เด็กๆก็ได้ตุ๊กตาด้วยนะบางคนแบบอุ้ยซื้อตุ๊กตาทำไมตุ๊กตาแบบไร้สาระเฮ้ยแต่มันมีคุณค่าต่อเด็กนะเว้ยโอเคถ้าเกิดว่าเราพอมีกำลังเราก็ ซื้อได้นะตุ๊กตาตัวแบบเล็กๆแล้วก็ มีเพื่อนหลายคนเขาก็เอาของเขามาให้ด้วยเนาะ เด็กๆก็ดีใจมากแบบ เย้อะไรอย่างเงี้ย โอเค ราไม่ใช่รา ลากันด้วย ตรงนี้แล้วกันนะคะ อนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะคะบ๊ายบาย